ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับ คลิปนี้ผมสิมาเว้าถึงไอ้ปลูกมันนาครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมเคยลงคลิปไปเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ ว่าผมสิบ่ปลูกนะครับ ว่าสิบ่ปลูกมันนาปีนี้ แต่พอดีได้ปลูกอยู่ครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่ายังวุ่นเฮ็ดอย่างอื่นอยู่นะครับ นี่ผมก็ปลูกลงไปแล้ว แต่ว่าผมใส่ทุนหน่อยกว่าทุกปีเนาะ ปีนี้ก็ยังปลูกได้นะครับ ทุกปีผมใส่ ถ้าเฮ็ดแบบทุกปีนะ ผมสิใส่ทุนหลายแฮงนะครับ ในปีนี้คือปลูกบ่ได้นะครับ แต่พอดีปีนี้ผมปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันใส่งบหน่อยลงเนาะ ผมก็เลยพอปลูกได้นะครับ นี่ครับ อ่ะ ก็อันดับแรกก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับ ก็ผู้ใดที่เข้ามาแล้วเนาะ อ่ะ นี่ครับ เฮ็ดอิหยังก็ซ่างครับ ทุกอย่างต้องมีต้นทุนทั้งหมด บ่มีอิหยังได้มาแบบฟรีๆนะครับ ต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ บ่มีอิหยังที่เฮ็ดได้แบบง่ายๆนะครับ อ่ะครับ คลิปนี้ผมเฮ็ดแบบประหยัด ประหยัดหม่องใดเดี๋ยวสิบอกนะครับ ทุกปีนี่ผมสิจ้างรถเขาเนาะนะครับ ทุกปีผมสิจ้างรถเขาในการยกร่อง อ่ะ เว้าไปย่างไปดีกว่านะครับ สิได้เห็นไปนำบรรยากาศ ทุกปีผมจ้างรถเขาไถนี่ก็ไร่ละ 200 กว่าบาทนะครับ ทั้งไถทั้งปั่น ทั้งไถทั้งยกร่องนี่ก็ตกไป 500 นะครับ ตีไปประมาณ 500 นะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ ไอ้ค่าไถผมบ่ขอเว้าดีกว่าว่าราคาเท่าใด มันแล้วแต่พื้นที่ ราคาบ่เท่ากันนะครับ แต่ปีนี้ผมไถเองทุกอย่างนะครับ แล้วผมสิบอกนำว่าต่อไร่ผมหมดเท่าใดนะครับ ไอ้ผมไถเองทุกอย่างก็ยกร่องเองทุกอย่าง ผมหมดน้ำมันไร่หนึ่งนี่สิอยู่ประมาณไร่ละ 50 บาทนะครับ ทั้งไถทั้งยกร่องก็สิตกอยู่ที่ประมาณไร่ละ 60 บาทเนาะ ไถลิตรหนึ่ง ยกร่องลิตรหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมใส่รถไถเดินตาม ไถเอาเองนะครับ มันก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ ไถลิตรหนึ่ง ยกร่องลิตรหนึ่งก็สิอยู่ประมาณ 60 บาท แล้วคราวนี้มาเสียค่าต้นมัน ปีนี้ผมซื้อต้นมันใน 10 ไร่นี่ผมหมดเงินแค่ 3,000 นะครับ 3,000 บาท 3,000 บาทก็สิอยู่ประมาณไร่ละ 30 บาท เอ้ย 300 เนาะครับ ไร่ละ 300 นะครับ แต่ถ้าผู้ใดปลูกถี่ก็สิอยู่ประมาณไร่ละ 500 บาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมปลูกห่างนะครับ เพราะว่ามันนาผมเคยเฮ็ดแต่ห่างเนาะ ผมบ่เคยเฮ็ดถี่นำเขาเจ้าจักเทื่อนะครับ นี่ครับ มันก็ได้ เพราะว่าพื้นที่หม่องผมนี่ดินบ่ค่อยงามปานใดเนาะ แล้วก็บ่ได้รดน้ำนะครับ ปลูกแบบฝากเทวดามันก็ได้อยู่ไร่ละ 2 ตันกว่านะครับ ประมาณ 2 ตันครึ่งนะครับ ประมาณนี้ล่ะ บ่เกินนี้นะครับ เพราะว่าใส่ลงทุนหน่อยเนาะ ก็ ตีไปไร่ละ 300 ปีนี้นะครับ ต้นมันผมไร่ละ 300 ค่าไถไร่ละ 60 บาท ไร่ละ 60 บาท คือผมไถเองนะ ค่าน้ำมันนะ ไร่ละ 60 บาท ไถ 30 ยกร่อง 30 นะครับ ก็เป็น 360 บาทแล้วเนาะนะครับ แล้วค่าปุ๋ยนี่ไร่ละ 80 บาท ตีไปไร่ละ 100 ค่าปุ๋ยผมใส่ไร่ละ 100 เนาะ แบบว่าผมสิลดลงทุกอย่างนะ ลดทั้งปุ๋ยลง แล้วก็ลดทั้งค่าไถลงจั่งซี้นะครับ เป็น 80 100 100 ตัวนั้นเป็น 360 เนาะ เป็น 460 นะครับ ทั้งปุ๋ย ทั้งต้นมัน ทั้งค่าน้ำมันในการไถนี่ผมหมดไป 460 บาท ก็ตีเป็นเลขกลมๆ ไปเลย 500 เนาะ นะครับ ตีเป็นเลขกลมๆ ไปเลย ไร่ละ 500 ปีนี้ผมลงทุนไร่ละ 500 ครับ 10 ไร่ก็ 5,000 บาทนะครับ ลงทุนปลูกมันนา 10 ไร่ 5,000 บาทนะครับ ในกรณีที่ปลูกห่างนะครับ ในกรณีปลูกห่าง ถ้าปลูกถี่ก็สิไร่หนึ่ง ถ้าไถเอง ถ้าปลูกถี่มันก็ใช้ต้นมันหลายขึ้น ทบครึ่งเลยเนาะ ทบครึ่งเลย จากเสีย 300 ก็เสีย 500 ประมาณนี้นะครับ มาบวกค่าไถกับค่าปุ๋ยอีก 160 บาท ก็สิเป็น 660 นะครับ ก็ลงทุนประมาณ 6,000 กว่า 7,000 นี่แหละนะครับ ถ้าเฮาปลูกถี่เนาะ นะครับ แต่ตัวนี้ผมปลูกไร่ละ 500 ลงทุนไร่ละ 500 บาทนะครับ ทั้งไถเอง ยกร่องเอง แล้วก็ค่าต้นมัน ค่าปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย 10 ไร่ผมใส่แค่กระสอบเดียวนะครับ รองพื้นด้วยยูเรียกระสอบเดียว ก็กระสอบละ 800 เนาะนะครับ ก็หมดไปเลขกลมๆ เลย ไร่ละ 500 10 ไร่ก็ 5,000 ไร่ละ 500 อ่ะ คราวนี้มาคิดตอนถอนบัดนี้นะครับ ตอนถอนนี่ไร่หนึ่งมันสิได้อยู่ 2 ตัน ตัวนี้ปลูกแบบฝากเทวดาเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาหดน้ำมันสิได้อยู่ไร่ 3-4 ตันเลยนะครับ ถ้าปลูกแบบหดน้ำเนาะ ปลูกห่างก็ซ่างครับ ปลูกห่างก็ได้ไร่ 3 ตันขึ้น 4 ตันเลยครับ ถ้าหดน้ำเด้ แต่ว่าถ้าปลูกแบบฝากเทวดานี่ไร่หนึ่งผมได้อยู่ประมาณ 2 ตันกว่าๆ นะครับ มันก็แล้วแต่หม่องเนาะ บางหม่องมันก็งามแฮงมันก็ได้ 2 ตันครึ่งก็มีนะครับ บ่เกินนี้ดอก บางหม่องก็ได้แค่ 2 ตันถ้วนนะครับ มันแล้วแต่เป็นหม่องเป็นหม่องเนาะ มันบ่เสมอกันนะครับ อ่ะ นี่ครับ 2 ตัน เฮาตีไปเลย เอาต่ำๆ แล้วกันเนาะ สมมุติว่า 2 ตันจั่งซี้ มันแถวบ้านผมมันบาท 60 เนาะ มันนานะครับ บาท 60 บาท 70 เอาตีไปบาท 70 มันก็เป็น ตันหนึ่งมันก็ 1,700 2 ตันก็ 2,000 3,400 นะครับ 2 ตันก็ 3,400 3,400 เฮาก็มาหักออก 500 เนาะ มันก็สิเหลืออยู่ 2,900 นะครับ ต่อไร่ กำไรนั่นล่ะ กำไรมันเฮาสิเหลืออยู่ 2,900 ยังบ่ทันได้หักค่า ตอนถอนอีกเด้อครับ ตอนถอนตัวนี้ผมเว้าในกรณีที่เฮาเฮ็ดเองเด้อครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดจ้างนะ จ้างทุกอย่างนะ ผมแนะนำว่าถอยดีกว่านะ แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดได้ก็มีอยู่ ผู้เพิ่นแบบว่าเอาจริงเอาจังเลยก็ได้นะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดมันนานี่บ่ได้เด้อครับ ได้ มีกำไรอยู่ ถ้าคนแบบว่าเฮ็ดแบบลงทุนแหน่จักหน่อยเนาะ มีงบในการลงทุนแหน่จักหน่อยนี่ได้แน่นอนนะครับ บ่ได้หลายก็ได้น้อยนะครับ เหลือไร่ละ 2,900 หักค่าถอนออกต่อไร่ก็ เอ้า ตีไปไร่ละ 300 เนาะ หรือ 400 นะครับ ต่อไร่ ฮอดตอนกู้นะครับ เฮาก็สิเหลืออยู่ 2,500 แม่นบ่ครับ ต่อไร่ นี่ครับ ตัวนี้เว้าในกรณีเฮ็ดเองทั้งหมดเด้อครับ เฮาเหลือไร่ละ 2,500 10 ไร่ก็ 25,000 นี่ครับ เฮาก็เหลือเงินอยู่ 25,000 เนาะ นะครับ ในพื้นที่ 10 ไร่ คันได้ไร่ละ 2 ตันเด้ คันได้ไร่ละ 2 ตัน เฮาก็สิเหลือเงิน 25,000 บาท ในกิโลบาท 70 นะครับ บาท 70 กะบางหม่องเพิ่นบอกว่าได้ถึง 2 บาท 20 เลยนะครับ มันนา แต่ว่าทางโซนทางบ้านผมได้แค่นี้เองครับ ได้แค่บาท 70 นะครับ บาท 70 บาท 80 มันแล้วแต่ปีเนาะ แต่บางปีมันก็แพงกว่านี้อยู่ บางปีก็ถูกกว่านี้ก็มีนะครับ มันแล้วแต่ปีนะครับ แต่ปีที่แล้วผมได้บาท 70 บาท 80 นะครับ มันบ่ท่อกันนะครับ อ่ะ นี่ครับ สรุปแล้วเฮ็ดมันนาแบบประหยัดสิได้กำไรเท่าใดนะครับ คลิปนี้ผมสิตั้งชื่อว่าจั่งซั้นเนาะ เฮ็ดมันนาแบบประหยัดสิได้กำไรเท่าใด กะไร่หนึ่งสิได้เหลือเงินอยู่ คันได้ไร่ละ 2 ตันจั่งซี้นี่ เฮาก็สิเหลือเงินอยู่บ่ต่ำกว่า 2,000 ขึ้นนะครับ บ่ต่ำกว่า 2,000 ขึ้นต่อไร่เนาะ ตัวนี้เว้าในกรณีไถเอง ยกร่องเองนะครับ แต่ต้นมันซื้อ ปุ๋ยซื้อนะครับ แต่ตอนถอนนี่ ผมคิดเผื่อไว้เลยไร่ละ 400 นะครับ ตอนถอนผมคิดไว้เลยไร่ละ 400 นะครับ กะสิตกเป็นเงินอยู่ประมาณ เอาว่าง่ายๆ เฮาเหลือ 2,500 เนาะ ถ้าได้ไร่ละ 2 ตันเด้ ในกิโลบาท 70 นะครับ ถ้าโล 2 บาทจั่งซี้ เฮาก็สิเหลือ 2,000 กว่าเลยเด้อครับ เหลือไร่ละ 2,000 กว่านะครับ 2,300 2,400 ขึ้นไปเลยเนาะ ถ้าใน มันก็ขึ้นอยู่กับราคานำนะครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ใดที่จะเฮ็ดมันนา ถ้าเฮ็ดแบบประหยัดแบบผมนี่ กะหว่างหั้นผมลงคลิปไปมีเขาเจ้าคอมเมนต์หลายคนอยู่ เพิ่นว่าทางบ้านผมเพิ่นนี่เฮ็ดได้ไร่ละ 3-4 ตันเลยนะครับ อู้ สุดยอดนะครับ ผมยอมรับเลย แต่ว่าได้อีหลี ทางบ้านผมก็มีคนเฮ็ดได้อยู่เด้อครับ มีคนเฮ็ดได้อยู่ไร่ 3-4 ตัน แต่ว่าเพิ่นหดน้ำเนาะ เพิ่นหดน้ำใส่หัวเหวี่ยงนะครับ บางคนเพิ่นก็ใส่น้ำหยดนะครับ ใส่น้ำหยดแล้วก็ใส่ปุ๋ย 2 ไร่จั่งซี้เพิ่นใส่กระสอบหนึ่งเลยนะครับ 2 ไร่จั่งซี้ใส่กระสอบหนึ่ง 2 ไร่ต่อกระสอบ คือ 10 ไร่จั่งซี้เพิ่นก็ใส่อยู่ประมาณ 5 สอบนะครับ มันก็หนาเนาะ ปุ๋ยหนา เท่าแต่ค่าปุ๋ยนี่ก็หมดประมาณ 5,000 ละครับ 4-5,000 เนาะ แล้วก็ค่าเฮาไปซื้อสายน้ำหยด หรือว่าค่าซื้อหัวเหวี่ยงมาเฮ็ดระบบน้ำนี่ โอ้ มันก็หมดหลายหลายบาทอยู่ครับ ก็หมื่นขึ้นนะ หมื่นกว่าละนะครับ เฉพาะค่าปุ๋ยกับค่าเดินน้ำนี่ก็น่าจะหมื่นขึ้นนะครับ ไสบ่ทันได้รวมค่าน้ำมันอีกเด้อครับ แต่เฉลี่ยออกมา ถ้าสมมุติว่าเฮาหักต้นทุนออกแล้ว มันเหลือเกินกับคนที่เฮ็ดแบบฝากเทวดานี่ไปบ่หลายเด้ครับ สมมุติว่า 10 ไร่นี่ สมมุติว่าไร่หนึ่งนี่ผมขายได้ ผมได้ 2 ตันเนาะ แต่ว่าผมเหลือเงินอยู่ ผมเฮ็ดเองนี่ผมเหลือเงิน 2,500 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาไปเฮ็ดระบบน้ำหยดจั่งซี้นะครับ ใส่ปุ๋ยหลายๆ นะครับ แล้วผมเหลือเงิน 3,000 จั่งซี้ แต่ก็ดีขึ้นมาแหน่อยู่ ดีขึ้นมากว่าแบบเฮ็ดแบบฝากเทวดาอยู่นะครับ หรือ 3,000 กว่า เหลือไร่หนึ่งได้เงิน เหลือไร่ละ 3,000 กว่า 4,000 จั่งซี้นะ บางหม่องถ้ามันงามแฮงได้ไร่ละ 4 ตันจั่งซี้นะครับ มันก็ไร่ละ 4-5,000 เลยเด้ครับ แบบว่าหักต้นทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือไร่ละ 4,000 5,000 10 ไร่ก็ 50,000 แม่นบ่ครับ มันก็พออยู่ได้อยู่เนาะ มันก็พอเฮ็ดได้อยู่นะครับ อ่ะ นี่ครับ ตอนนี้ผมมาเว้าถึงในกรณีที่ผู้ใดเฮ็ดแบบฝากเทวดาเนาะ แบบบ่มีงบคือผมนะครับ ก็สิเหลือเงินประมาณนี้ล่ะ ประมาณไร่ละ 2,000 กว่าบาทนะครับ หักทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็เฮ็ดแบบประหยัดเนาะ ปีนี้ แบบไถเอง ปลูกเองนะครับ ยกร่องเอง ใช้รถไถเดินตามในการไถนะครับ ปีนี้ ก็สิเหลือเงินอยู่ประมาณไร่ละ 2,000 กว่าบาท แต่บ่ฮู้เนาะว่าปีหน้านี่สิเหลือเท่าใดนะครับ เพราะว่าราคาแต่ละปีมันบ่เท่ากันนะครับ บางเทื่อมันถูกกว่านี้ก็บ่จักเนาะ ไผสิฮู้เนาะ มันคาดเดาหยังล่วงหน้าบ่ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเฮ็ดมันนาคุ้มบ่ ก็ผมบอกได้เลยนะครับว่าคุ้มอยู่ ถ้าผู้ใดมีงบเฮ็ดเนาะ คุ้มอยู่ ตัวนี้ผมตอนแรกว่าผมสิบ่ปลูกเลยเด้ พอดีไอ้เฒ่าพ่อเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นบอกว่าให้ปลูกนะครับ เฮาบ่ปลูกแบบตามหลักสูตรมัน เฮาก็ปลูกแบบให้มันประหยัดลงก็ได้นะครับ อย่างเช่น ปลูกห่างนะครับ ปลูกห่างแล้วก็ใส่ปุ๋ยน้อยลง แล้วก็รถไถบ่ต้องจ้าง เฮาไถเอาเองนะครับ ผมก็เลยปลูกได้ปีนี้เนาะ อ่ะครับ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ การปลูกมันแบบประหยัดสิเหลือเงินจักบาท แบบฝากเทวดาเนาะ สิเหลือเงินไร่ละจักบาทนะครับ ก็เหลือไร่ประมาณ 2,000 กว่าเด้อครับ ถ้าผู้ใดโพะปุ๋ยดีๆ แหน่ก็สิได้ไร่ละ 3 ตันขึ้น 4 ตันนี่ก็สิพอได้เงินแหน่อยู่นะครับ ถ้ามีงบเนาะ แต่ตัวนี้ผมเว้าในกรณีที่ไผบ่มีงบคือผมนะครับ บ่มีงบในการเฮ็ดนะครับ ก็สิได้อยู่ประมาณนี้ล่ะ ไร่ละ 2,000 กว่าบาท ถ้าเฮ็ดเองเด้ ขนไปขายเองพร้อมนะครับ 2,000 กว่าบาท อย่างมากก็ 3,000 ล่ะ เอ้า บ่เกิน 3,000 นะครับ ถือว่าบ่ค่อยเซียนปานใดเนาะ สำหรับผม ผมเว้าเต็มปากเลย ผมบ่ค่อยเซียนปานใดนะครับ ในการเฮ็ดมันนาเนาะ แต่ว่าผมใส่ต้นทุนน้อยนะครับ คือ 10 ไร่นี่ผมหมดเงินแค่ 4-5,000 นะครับ ไร่ละ 500 นะครับ ผมลงทุนไปก็ได้กลับมาไร่ละ 2,000 กว่าบาทนะครับ คันผู้ใดเพิ่นลงทุนแหน่ไร่ละเป็นพันจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ได้มาไร่หนึ่ง 5,000 6,000 เลยเด้ครับ ก็แล้วแต่แต่ละคนที่มีงบเนาะ อ่ะครับ ก็พอเป็นแนวทางครับ ผู้ใด มียาตัวใดดีๆ ฉีดเร่งหัวก็แนะนำกันได้เด้อครับ เพราะว่าช่องผมนี่สิเป็นช่องแบบว่าแบ่งปันความรู้เนาะ แบ่งปันความรู้ก็คือผมสิเอาจากคอมเมนต์นี่ล่ะ เอาจากคอมเมนต์มาตอบอีกเทื่อหนึ่ง มาเฮ็ดคลิปแล้วก็ทดลองหานะ ถ้าผู้ใดแนะนำมาจั่งใดผมก็สิไปลองเบิ่งนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งจนจบคลิป ก็คอมเมนต์ติชมได้เด้อครับว่าต้องเฮ็ดแบบใด ต้องอันนี้แนวใดนะครับ ใส่ปุ๋ยตัวใดจั่งสิได้หัวหลายนะครับ ในกรณีมันฝากเทวดาจั่งซี้ก็คอมเมนต์ได้เด้อครับ เพราะว่าดินทางบ้านผมนี่แห้งแฮง เห็นบ่ครับนี่ แห้งแบบจัดๆ เลยครับ มันก็บ่ค่อยงามคือทางหม่องบ้านใดเขาดินซุ่มเนาะนะครับ แต่ว่าทางบ้านผมนี่มันสิโนนนะครับ เป็นนาโนน เห็นบ่ มันสูงนะครับ ข้าวยังบ่ค่อยได้เลยนะครับ อ่ะ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้นำ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ